สวัสดีนะครับ คือตอนนี้ผมว่าจะทำคลิปแนว animation นะในช่วงนี้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะทำเป็นเรื่องราวของตัวอะไรดี คือตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเหมือนเริ่มหมดไฟแล้วครับ จะทำคลิป Minecraft ก็น่าจะเริ่มมีบ้างนั่นแหละครับ เป็นซีรีส์ Minecraft แต่ว่าแนวอื่นผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีหรือเปล่า แต่ก็หวังว่าทุกคนจะยังอยู่นะ ยังครบ 32 นะ หรือไม่ก็ยังปกติดีกันทุกคนใช่ไหม ไม่ก็บางคนจิตหลุดแล้ว มีคนจิตหลุดหรือยังอ่ะ ไม่แน่ใจใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่รู้ ที่รู้ๆก็จะทำเรื่องใหม่ แต่คงไม่ได้มาวันนี้หรือตอนนี้หรอก น่าจะเป็นพรุ่งนี้มากกว่า แล้วก็ขอบคุณสำหรับการที่คุณช่วยผมมาตลอดเลยนะครับ คือไม่รู้แหละ มันจะมีคนดูหรือเปล่าช่วงนี้ แต่ก็คือประมาณว่าเรื่องที่น่าสนใจหลักๆเลยก็คือ น่าจะเริ่มทำคลิป cast เกมแล้วล่ะครับ ถ้าเริ่มทำคลิป cast เกมก็ดีขึ้นใช่ไหมล่ะ ก็ดีแหละเนาะ ดีไป ผมว่าทุกคนกำลัง ไม่ใช่ ผมว่าทุกคนยังอยู่ครบนะ ไม่รู้แหละผู้ติดตามเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้ มันน่าจะมีคนตัดไปแล้วบางคนก็ได้ แต่อันนี้เป็นแค่อวตารตัวทดลองนะ อาจจะมีแบบเนื้อเรื่องมาในอนาคตแน่นอน แต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดจะทำตอนนี้หรอก แค่คาดการไว้ในอนาคตแค่นั้นเอง เผื่อๆได้ทำคลิปแนวๆแบบเล่าเรื่องผีอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ดูหน้าตัวละครสิ แต่ก็มีมุกตลกร้ายบ้างเลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้บ่นอย่างเดียวเพราะผมไม่รู้จะทำอะไร เพราะฉะนั้นก็ Goodbye.